สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสวงสุดาแก้วแพง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกรังน้อย นวัตกรรมการขับเคลื่อน เรียนดีมีความสุข โคกรังน้อยโมเดล Move to สาม เอ็ม สาม เอ็ม ประกอบด้วย เอ็ม หนึ่ง Modern Teacher ครูรุ่นใหม่ ครูยุคใหม่ ครูสมัยใหม่ ที่พร้อมจะพัฒนาไปกับระบบเทคโนโลยีใหม่ๆ เอ็ม สอง Modern Student นักเรียนยุคใหม่ ก้าวทันเทคโนโลยี เอ็ม สาม Modern Management การบริหารจัดการที่เป็นระบบ ส่งผลให้คณะครูสามารถสร้างและใช้สื่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา